ไปดูเรื่องของมาตรการของชายแดนนะคะระหว่างไทยกัมพูชากันหน่อยค่ะซึ่งรัฐบาลเองก็ได้มีมาตรการเยียวยาออกมาแล้วนะคะจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชานะคะย้ำว่าจะต้องไม่มีการตกหล่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่เจ็ดรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นค่ะแล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลทุกมิติเลยค่ะก่อนที่จะมีการสรุปแนวทางในการเยียวยารอบที่สองต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปด้วยค่ะซึ่งรัฐบาลเองก็ยืนยันนะคะว่าความพร้อมในการเยียวยาที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตามมติของครม.เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยกรณีผู้เสียชีวิตที่เป็นประชาชนทั่วไปนะคะก็ได้รับรายละแปดล้านบาทค่ะแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐข้าราชการทหารตำรวจรายละสิบล้านบาทค่ะนอกจากนี้ผู้ได้รับผลกระทบในระดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บสาหัสทุกพลภาพการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะบาดเจ็บมากก็จะได้รับการเยียวยาเช่นกันค่ะโดยไม่มีการตกหล่นจากมาตรการเยียวยาอย่างแน่นอนค่ะซึ่งนอกจากมาตรการตามที่ครม.ได้แจ้งไว้แล้วเนี่ยหน่วยงานราชการในต้นสังกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมเองก็จะมีการไปดูแลครอบครัวของข้าราชการทหารที่เสียชีวิตด้วยเช่นกันค่ะก็จะได้ให้ได้รับสวัสดิการต่างๆนะคะแล้วก็สิทธิการรับราชการในกรณีพิเศษเพื่อตอบแทนที่ได้เสียสละชีวิตแล้วก็รักษาอธิปไตยของประเทศค่ะในส่วนของการเยียวยาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายนะคะการลงพื้นที่ของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะซึ่งท่านเองก็รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและคณะเนี่ยก็ได้ลงไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาก็เป็นการเดินทางลงไปทำงานกับท้องถิ่นโดยตรงค่ะแล้วก็ไปรับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะข้อเสนอแนะทั้งจากประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อที่จะนำมาเป็นแนวทางในการกำหนดการมาตรการเยียวยาทั้งเรื่องของความเสียหายนะคะในภาคการเกษตรทั้งการปศุสัตว์แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนด้วยค่ะแล้วก็จะมีการรวบรวมกำหนดออกเป็นรายละเอียดในการเยียวยาครั้งที่สองในส่วนของทรัพย์สินที่เสียหายเพื่อที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ